สวัสดีครับ ตอนบ่ายของวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาแนะนำท่องเที่ยวอย่าง น้ำตกทุ่งนาเมือง หรือว่าน้ำตกลอดรูนะครับ น้ำตกแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านทุ่งนาเมืองตำบลนาโพกลาง Amphoe Khongchiam จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินลงมาตั้งแต่ด้านบนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ป้ายน้ำตกทุ่งนาเมืองเถาวัลย์ยักษ์นะครับ จะต้องเดินลงทางด้านนี้ไป 100 เมตร แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาชมพื้นที่โดยรอบณจุดนี้ก่อน ตรงโซนด้านนี้นะฮะก็จะเป็นห้องน้ำให้บริการนักท่องเที่ยวครับ แล้วพื้นที่โดยรอบด้านบนนี้นะฮะก็จะเป็นอาคารของหน่วยพิทักษ์นะฮะ หน่วยพิทักษ์ที่อยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติผาแต้ม แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะพาเดินลงทางด้านนี้นะครับ มาชมป้ายแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจภายในอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ แล้วเดินไปตามเส้นทางนี้เลยดีกว่านะฮะ พื้นที่โดยรอบที่ผมเดินผ่านมานะฮะก็จะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่นะครับ ก้อนหินสีดำขนาดใหญ่ แล้วผมก็พาเดินลงตามขั้นบันไดนะฮะ จะเป็นบันไดปูนเดินลงไปนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก 90 กว่าเมตรแล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมพื้นที่ณจุดนี้ เบื้องหน้าก็จะเห็นเค้าโครงของน้ำตกแล้วนะครับ ระวังพื้นลื่นนะครับ อ๋อจะมีทางเดินลง เป็นบันไดเหล็กด้วย เดี๋ยวชมทางด้านนี้นะฮะ ก็จะเห็นมีป้าย เดี๋ยวซูมเข้าไปนะฮะ ก็จะเป็นป้ายน้ำตกทุ่งนาเมือง ผมก็พาเดินลงบันไดเหล็กนี้ จุดนี้น่าจะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพนะฮะ ผมพาเลื่อนชมภาพใน ระยะไกลก่อน จากจุดที่ผมเดินลงมานะฮะ แล้วก็ผมก็ต้องเดินต่อไปทางเบื้องล่างนะฮะ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังครับ จะเห็นพื้นลานตรงนี้นะฮะ น่าจะเป็นลานเหล็กนะฮะ เพื่อความแข็งแรงนะครับ เดินลงไปด้านล่างก่อน เดินมาถึงตรงลานจุดชมวิวด้านล่างนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาชมพื้นที่น้ำตกนะฮะ เลื่อนชมจากทาง ขวามือ ไปทางซ้ายมือ พื้นที่ณจุดนี้ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ใบสีเขียวนะฮะ แล้วก็ มองชมไปยังเบื้องล่างนะฮะ ก็จะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่นะครับ จะเป็นก้อนหินสีดำ แล้วก็เลื่อนชมจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะฮะ ที่เป็นพื้นที่น้ำตก แล้วก็เดินถอยออกมานะฮะเพื่อชมภาพ ระยะห่าง ตรงจุดนี้ก่อนณจุดนี้ก็จะเรียกว่า น้ำตกทุ่งนาเมืองหรือว่า น้ำตกลอดรูนะฮะ เดี๋ยวพาชมพื้นที่ด้านบนนะฮะณจุดนี้ก็จะเป็น เถาวัลย์ยักษ์นะฮะ เดี๋ยวผมก็กำลังจะพาชมว่า เถาวัลย์ยักษ์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มองกลับไปยังจุดที่ผมเดินลงมานะฮะ เดี๋ยวพาซูมเข้าไปหน่อย ตอนนี้ก็เห็น เขาโครงของเถาวัลย์นะฮะ ในพื้นที่จุดนี้ก็คือจะเป็นทั้งน้ำตกทุ่งนาเมืองและเถาวัลย์ยักษ์ครับ จากจุดลานแห่งนี้นะครับ ก็ยังมีทางเดินเท้าที่สามารถเดินลงไปได้อีกนะฮะ เพื่อชมวิวของน้ำตกทุ่งนาเมืองหรือว่าน้ำตกลอดรูครับ มาชมพื้นที่น้ำตกกันให้ชัดๆนะฮะ ยังมีทางเดินลงไปอีกนะฮะ ค่อยๆเดิน ผมอยู่ตรงจุดนี้ก็พอละ ยืนอยู่ณจุดนี้ก็พอละ แล้วก็ พาชม พื้นที่น้ำตกณจุดนี้นะฮะ จากที่สังเกตเห็นก็จะเต็มไปด้วยก้อนหินขนาดใหญ่นะฮะ เลื่อนชมน้ำตกใน ระยะใกล้ตรงนี้นะฮะ ภาพตรงนี้ก็อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะฮะ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบการแนะนำท่องเที่ยวอย่างน้ำตกทุ่งนาเมืองและเถาวัลย์ยักษ์เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ